โอเคค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการตั้งค่านะคะ ภาษาของทีวี BMW ที่ไม่เกี่ยวกับ Mi Stick นะคะ ก็คือดูง่ายๆเลยว่าเนี่ยค่ะ จากคำพวกคำว่า input คำว่าหูฟัง speaker เนี่ยค่ะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เราจะมีวิธีการเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษให้ลูกค้าได้ยังไง เริ่มต้นโดยก็คือมันจะขึ้นมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ให้เราดูตรงคำนี้ก่อนคำว่า input ตัวอักษรนี้ ให้เลื่อนมาเป็น Amazon Fire TV นะคะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ You are offline ไม่ต้องตกใจให้เคาะหน้าจอ สองประมาณ 2 ครั้งค่ะ ให้เจอคำว่าเครื่องหมายย้อนกลับ กดกลับ 1 ครั้ง กดกลับ 2 ครั้ง แล้วก็จะเจอตัวเลือกภาษานะคะ ก็กดภาษาอังกฤษได้เหมือนเดิมเลย รอสักพักหนึ่ง มันก็จะกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่ Input แล้วก็มากดเข้า HDMI เพื่อใช้ Mi Stick เหมือนเดิมค่ะ แค่นี้เราก็จะเปลี่ยนภาษาให้ลูกค้าได้เป็น standard ตามที่มาตรฐานของบริษัทเราต้องการให้เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะ